ครับวันนี้ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์อยู่ที่วัดกอประจำโฮงจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ทางวัดเองได้มีการจัดพิธีถวายเทียนพรรษาและสืบชะตาหลวงนะครับขณะที่ในส่วนของกลุ่มพลังบุญสร้างสรรค์นะครับก็ได้มีการถวายมหาสังฆทานและเครื่องอัฐบริขารให้กับพระเถระภายในพิธีด้วยครับ
คุณอุดมศักดิ์ คุณไพบูลย์กับคุณอุดมศักดิ์เป็นคู่ที่เรามีอยู่ ติดตามกันมาโดยตลอด เป็นศิษย์ของพระครูบาไล่เลี่ยกัน นะครับ เป็นคุณอุดมศักดิ์คุณณ ภักดิ์
กลุ่มพลังบุญสร้างสรรค์ร่วมทำบุญถวายเทียนพรรษาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ตลอดถึงเจ้าคณะตำบล
คุณไพบูลย์พัฒนวานิชกิจกุลและคุณขวัญจิตยั่งยืนผู้บริหารบริษัทไพบูลย์โปรดักต์จำกัด
คณะวัดนะครับ วัดเทียนมงคลซ้ายสำลิดทังโพธ
และบริษัท เคพี
มังคลัง
ฟู้ดจำกัด พร้อมด้วยคณะกลุ่มพลังบุญสร้างสรรค์เดินทางไปวัดกอประจำโฮงตำบลสารพีอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่เพื่อถวายเทียนพรรษาให้วัดจำนวนเก้าวัดเนื่องในวันเข้าพรรษาและร่วมพิธีสวดนพเคราะห์ทำพิธีสืบชะตาหลวงแบบล้านนาโดยมีพระเถระจำนวนเก้ารูปและพระครูคัมภีร์ธรรมกิจกิติธรรมโมเจ้าอาวาสวัดกอประจำโฮงเข้าร่วมพิธีขณะที่คุณขวัญจิตยั่งยืนผู้บริหารบริษัทไพบูลย์โปรดักต์จำกัดและบริษัท
เทียนกันเป็นประธานพระ ม โอทามิใกล้จะรับเป็นปีเจ็ด
เคพีฟู้ดจำกัดกล่าวว่าการทำบุญและการร่วมถวายเทียนพรรษาเนื่องในวันเข้าพรรษาและร่วมพิธีสวดนพเคราะห์และสืบชะตาหลวงก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทางสมาธิยามิ เจ้าทั้งหลาย
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ
ยาวายา
ยี่สิบแปดกรกฎาคม
ปฏิ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะที่อาจารย์ดอกเตอร์ประจักษ์แสงสว่างตัวแทนกลุ่มพลังบุญสร้างสรรค์เปิดเผยว่านอกจากได้ร่วมพิธีดังกล่าวแล้วยังได้เดินทางไปมอบห้องน้ำและร่วมพิธียกฉัตรเอกและฉัตรรองที่วัดต้นพึ่งพร้อมร่วมกันส่งน้ำพระธาตุของล้านนาและทำนุบำรุงวัดเป็นเงินกว่า
วัดพระ ธรรม คุณพระ
สองแสน บาทอีกด้วย
และช่วงเย็นก็ได้ไปทำการยกฉัตรนะครับและถวายห้องสุขาให้แก่วัดต้นพึ่งและในการส่งน้ำพระธาตุกลุ่มพลังบุญสร้างสรรค์ได้ทำกิจกรรมอย่างนี้ต่อเนื่องมาตลอดเป็นเวลานับสิบปีมาแล้วนะครับก็ได้ คุณขวัญจิตยั่งยืนนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทไพบูลย์โปรดักต์จำกัดและบริษัท เค พี ฟู้ด จำกัดและคณะทุกคนก็ได้จัดกิจกรรมนี้เป็นผู้นำมาโดยตลอดนะครับ
ปีนี้เป็นปีมหามงคลนะคะที่เราได้มีโอกาสในเรื่องของการเทิดทูนนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ เจ็ดสิบสองพรรษา ได้มีโอกาสในเรื่องของการทำบุญ
ยา
นะคะเพื่อถวายเป็นราชกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ
ปฏิ
ซึ่งในวันนี้นะคะเป็นวันหนึ่งนะคะที่เราจะทำพิธีตาม ขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยที่สืบเนื่องมาซึ่งกลุ่มพลังบุญสร้างสรรค์เนี่ยเราก็ได้ดำเนิน
แด่พระสงฆ์รัตนตรัย
กิจกรรมนี้เนี่ยมาด้วยความต่อเนื่องเพราะฉะนั้นในปีนี้ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งที่เราจะมีความตั้งใจก็คือการถวายเก้าวัดนะก็จะมีชุดเทียนพรรษาแต่ก่อนที่เราจะถวายเทียนเนี่ยก็คือจะมีพิธีสืบชะตาหลวงนะแบบล้านนาของเชียงใหม่ก่อนก็ขออานิสงส์นะคะที่
แก่ปิย ชนทั้งหลาย พลังบุญสร้างสรรค์
กลุ่มเพื่อนพลังบุญสร้างสรรค์ได้มี การกระทำนะในส่วนของบุญกุศลใดๆนะคะที่ได้ทำแล้วก็ขอให้บังเกิดกับกลุ่มเพื่อนพลังบุญสร้างสรรค์รวมถึงนะคะ กัลยาณมิตรทุกท่านก็ขอให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญที่ทุกคนได้มีความตั้งจิตตั้งใจในการร่วมกันนะคะในการถวายเทียนพรรษา
แต่พิกิจวงกุหลาบทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ททบห้ารายงาน